สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแวร์ขอแนะนำไอเทมเด็ดเลยนะคะ ที่จะช่วยแก้ปัญหาเท้าเหม็นนะคะ เท้าเป็นเชื้อราหรือมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ค่ะ ต้องขวดนี้เลยค่ะ สเปรย์ฉีดเท้าดีโอเดอแรนต์นะคะ จากแบรนด์กลิ่นดีค่ะ สเปรย์ระงับกลิ่นเท้ากลิ่นดีนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของการระงับกลิ่นเท้าค่ะ เพราะว่าส่วนผสมของเขานะคะ จะมาจากธรรมชาติค่ะ ที่จะช่วยระงับกลิ่นเท้าของเรานะคะ ได้ดีทีเดียวเลยค่ะ แล้วก็ใช้แล้วนะคะ ไม่มีความเหนียวเหนอะหนะเลยค่ะ วิธีการใช้นะคะก็ง่ายมากค่ะ แค่พ่นสเปรย์กลิ่นดีนะคะ ลงบนเท้าแล้วก็ซอกนิ้วค่ะ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดเชื้อรานะคะ เชื้อแบคทีเรียค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็รอให้เท้าแห้งค่ะ ใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ เมื่อแห้งแล้วนะคะ เราก็สามารถใส่ถุงเท้าหรือใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติเลยค่ะ เป็นไงล่ะคะ ง่ายมากๆเลยแล้วใช่ไหมคะ แวขอแนะนำนะคะว่าไม่ควรฉีดสเปรย์ใส่รองเท้าโดยตรงนะคะ เพราะอาจจะทำให้อับชื้นแล้วก็เกิดแบคทีเรียได้ค่ะ ใช้ดีแบบนี้แหละค่ะ สามีแวพกติดตัวตลอดเลยนะคะ แกบอกว่ามีติดตัวไว้มั่นใจค่ะ ลืมแจ้งไปค่ะ ตัวนี้นะคะ ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะ สบายใจได้เลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวแวจะทิ้งพิกัดไว้เหมือนเดิมนะคะ ไปหามานะคะ